ครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาที่สำนักช่างบอมรังสิตนะครับช่างบอมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่
ครับผม ช่างบอมเนี่ยจริงๆพวกเราก็ได้เคยมาขอความรู้กับแกไปหลายเรื่องแล้วไม่ว่าจะเป็นเซอร์วิโก้หรืออะไรต่างๆนะครับวันนี้ในเรื่องของ Honda Wave นะครับสำนักช่างบอมเองตอนนี้ก็ทำ Honda Wave
เวฟจะเยอะพี่
อย่างหนักเลยตอนนี้
พวก KR พวกอะไรไม่ค่อยได้ทำไม่
ครับผม
ถนัดไม่ใช่ทาง
ครับผม
ก็เลยมาทำพวกเวฟโซนิกแต่ก่อนทำโซนิกแล้วตอนนี้มาทำเวฟครับ
ฮะ ครับผมคือเมื่อก่อนเนี่ยช่างบอมก็สร้างชื่อจากเรื่องโซนิกก็คือว่าสุดของประเทศละ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ครับผมแล้วเวลานี้ทำไมถึงขยับมาทำในเรื่องของเวฟ
ทำ มันเป็นรถตลาดเลยพี่
ครับ
รถตลาดที่แบบว่าเขานิยมกันขี่ใช้งานได้อะไรเงี้ยครับแล้วคือโซนิกมันไม่มีแล้วท้องตลาด
ฮะ อ่า
มีเวฟเยอะเราก็ต้องหันมาทำอะไรเวฟแล้วก็ทำเวฟแข่งอะไรเงี้ยพี่ครับ
ครับ อ่า พูดถึงอย่างเวฟตอนนี้ที่ช่างบอมทำเนี่ยทำใน step ไหนยังไงบ้าง
มันมีขี่เล่น
อ่า
มันมีขี่เล่นด้วยรถทริปรถแข่งมีเยอะเลยครับ
ฮะ ครับผมซึ่ง
มีเยอะ
รายละเอียดของการตกแต่งของแต่ละประเภทมันก็ต่างกันไป
ใช่ใช่ใช่จะเอารถทริปก็อีกแบบนึง
นะครับ ฮะ
จะเอารถส่งเวลาแข่งก็อีกแบบนึงจะเอาขี่เล่นก็อีกแบบนึงแล้วแต่เราคุยกันครับ
ครับ อ่า ครับผมตอนนี้เวลานี้ผมถือว่าช่างบอมเนี่ยถ้าในสนามแข่งเวฟเองก็เป็นตัวหัวแถวเหมือนกันเพราะฉะนั้นมาขอในความรู้ในเรื่องของตัวแข่งแล้วกันเวฟนะครับ
ครับ
ตอนนี้วงการแข่งเวฟบ้านเราเนี่ยเขาจำแนกแยกรุ่นอะไรยังไงกันบ้างครับช่าง
มีหลายรุ่นมากพี่
ฮะ
มี ตั้งแต่ลูก56 57 59 66ชัก5หลักเดิม open 450อวตารมีหมดเลยครับ
ก็เรียกว่าแต่แล้วแต่ละรายการว่าเขาจะบรรจุรุ่นไหนลงไปในการแข่ง
มันน่าจะใกล้เคียงกันหมดเลยรายการน่าจะมีแข่งเกือบทุกรายการแหละครับ
ครับฮะ ค่ะก็เรียกว่าทุก
อยู่ที่เราจะเลือกทำว่าเราจะทำรุ่นไหน
อ่า
ไปอะไรเงี้ยครับ
ครับก็คือว่าย่อยรุ่นกันมาเยอะเลย
ใช่ใช่
นะครับผมเพราะฉะนั้นรุ่นเวฟก็เยอะแยะและอย่างคันนี้ที่เราให้ช่างบอมนำมาให้แนะนำให้พวกเราดูกันคันนี้ก็เป็นรถแข่งเหมือนกัน
อันนี้เป็นรถแข่งรุ่นหลักเดิม open
ครับผม
คือห้ามย้ายหลัก
อ่า
ให้อยู่ในหลักเวฟ
ครับผม
คุณจะใส่ลูกอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นหลักเดิม
ฮะหลักเดิมก็คือเสาเสื้อสูบมันเนี่ยแหละครับผม
ใช่ห้ามย้าย
อ่า
ใช่ครับแต่จะยัดลูกอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ให้ใช่ครับ
เป็น ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหลักเดิมเสาเดิมแล้วตอนนี้ลูกที่มันขยายได้ใหญ่สุดมันจะขยายได้เท่าไหร่
ตอนนี้ผมทำลูก78
ครับผม
ใช่แต่ช่วงชักยาวช่วงชัก 14 13มิล14มิลไม่เกินนี้ครับ 13ครึ่งแล้วก็14ประมาณนี้ครับ
ซึ่ง อ่า ครับผม อืม ครับผมแล้วตอนนี้พูดถึงลูกที่ช่างบอมใส่ในหลักเดิมเนี่ยใหญ่สุดได้หรือยัง
ก็เต็มใหญ่สุดแล้วนะพี่
สุด ถือว่าสุดแล้วใช่ไหมฮะ
ก็มันก็เฉียดหลักแล้วนะแต่ผมไม่มันน่าจะได้อีกอะแต่มันเสี่ยงอันตราย
ครับ รายละเอียดของเครื่องยนต์ครับช่างบอมเล่าให้ฟังหน่อยคร่าวๆที่เล่าได้ว่าอย่างคันนี้มันทำอะไรบ้าง
อย่างคันนี้ก็เป็นใส่ชัก13ครึ่งคันนี้ชัก13ครึ่งแล้วก็เป็นลูก 78วาล์วก็เต็มที่เลย
ครับ ฮะ
30 27
ฮะ
ใช่แล้วก็มีเกียร์ 12ครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นระบบหัวฉีดน้ำมัน E85
ฮะตัวนี้เคสเครื่องมันจะเป็นเคสเดิมไหมครับช่าง
ใช่ บล็อกเดิมแต่เป็น CNC ครับ
อ่าครับผม
หลักเป็นหลักเดิมแล้วก็เป็นบล็อกเดิมแต่เป็นพวกนี้เป็น
อ่า
CNC หมดเลยมันจะ
ครับผม
แข็งแรง
อ่า
ถ้าเป็นของเดิมมันบางมันแตกหัวมันยก
อ่าครับผม
ใช่
ซึ่งงาน CNC เนี่ยทางสำนักบอมเองก็ออกแบบพัฒนาสร้าง
ก็มีหลายแบรนด์นะครับก็ซื้อมาแบ่งมาซื้อพวกมาด้วยแข่ง
ครับอ๋อ ครับ
CNC โรงงานมีหลายมีมันเลือกซื้อได้ตอนเนี้ย
อ่าครับผม
ใช่ครับ
อย่างเครื่องยนต์คันนี้ พอทำใน step นี้แล้วมันทำความเร็วอะไรยังไงเท่าไหร่ครับสถิติมัน
อันนี้วิ่ง10 402 เมตร วิ่ง 10.5 ครับ
ครับผม
200 เมตรวิ่ง6 6.6 ครับ
ครับผมแล้วเวลาตอนนี้ถือว่าเป็นไงฮะหัวแถว
ก็เวลาดีนะครับ
อ่า
ใช่
ครับผมแล้วในการเซ็ตรถแข่งครับช่างอุปกรณ์ส่วนควบภายนอกมันต้องทำอะไรบ้าง
รายละเอียดก็ต้องโช้คหน้าเหมือนรถทุกรุ่นต้องทำแหละครับ
ฮะ
โหลดแบบว่าทำให้เตี้ยสุดอ่ะ ให้ออก
ฮะ
60 ฟุตได้ โช้คหน้าก็เตี้ย ไล่น้ำมันใหม่
ครับ
สวิงอาร์มยืด 2 นิ้ว
ฮะ
ก็ต้องใส่โช้คหลังใส่อะไรเงี้ย
ครับผม ก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่พันธมิตรเรา
แบบนึง ใช่ใช่ครับ
ครับ ก็เลือกมาใส่ในคันนี้ อย่างคันนี้ ท่อเธออะไรเป็นอะไรของอะไรยังไงบ้างครับช่างของเรา
ท่อเทอร์อันนี้เป็นของพี่หนูเขาจะตีมาให้รถแข่ง
ครับ
ใช่ครับ มันเป็น หลักเดิม open นี้ตีมาไล่ท่อใบนี้จบสุด
ฮะ อ่า
มันจบสำหรับรถคันนี้
ครับ
ก็ต้องไล่นี้ไป
ครับผมโอเคงั้นก็คันนี้ก็คือ step ของหลักเดิม
ใช่หลักเดิมมีแข่งทุกรายการนะครับ
ครับ เดี๋ยวยัง ครับผมยังมีอีกคันหนึ่งที่ช่างบอมจะเอามาให้ดูอันนั้นเป็นรุ่น
ก็ประมาณ 400 กว่าซีซี
อ่า ครับผมงั้นเดี๋ยวไปดูของรายละเอียดของคัน 400 กว่าซีซีว่าเขาทำอะไรยังไงไปบ้างครับผม
ได้ครับได้ครับ
ครับผมช่างบอมคันนี้เป็นรถที่ทำแข่งในรุ่น
450 ซีซีพี่
ครับผม
ลูก 80 ชัก 10 มิล
ครับผมตอนนี้เครื่องยนต์พัฒนาหนักกว่าคันที่ผ่านมาแล้ว
หนักหนักกว่า
คันนี้เครื่องยนต์มันเป็นยังไง
มันจะเป็นลูกใหญ่ ลูกใหญ่กว่าเดิม
ฮะ
ลูกใหญ่อันนี้แข้งก็เป็นแข้งเอ็กไอหลักเป็น Exciter
ครับ
ย้ายหลักเป็นแข้ง CNC ครับ
ฮะคันนี้ความจุกระบอกสูบมันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะ
ก็ 450 ซีซี
ประมาณ 450
ลูก 85ชัก 10 มิล
ครับ ครับผม
ใช่
อ่าคือ step เครื่องตัวนี้ถือว่าโหดพอสมควรเลย 450ซีซี
ใช่ใช่วิ่งก็มันต่างกันเยอะเลยความเร็วก็ อะไรก็ต่างวิ่ง 10.2 10.2 10.1 201 เมตรก็วิ่ง
ครับ ฮะ
6.4 6.5
ครับ อ่า
มันเร็วความเร็วต่างกันเยอะ
ครับสังเกตดูช่างบอมช่างบอมจะทำรถแข่งในโคกอะไรเรียก body ของเวฟหัวเถิกเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับ ใช่
มันมีความแตกต่างกับเวฟ125รุ่นอื่นไหม
ผมชอบหัวเถิกมันผิวดี ถ้าใส่เป็นบังลมมันไม่ได้มันต้านลมนะครับ
อ่ะอ่ะ อ๋อครับ
ถ้าเป็นหัวเถิกมันก็ผมชอบด้วย
ครับ
แล้วมันไอ้นี่ดีครับ มัน ไม่ต้านลม
ครับผมอ๋อ
มันเพี้ยว
ด้วยส่วนทรงของ
มันเพียว
fairing เนี่ยมันรูลมกว่า
ใช่ใช่ครับมันเตี้ยด้วยอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ ครับผม ไอตัวไฟเลี้ยวบังลมก็ไม่เพียวกว่า
ไฟเลี้ยวบังลมมันน่า จะสูงกว่า น่าจะเทอะทะกว่านะผมว่า
อ๋อ คืออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เลือกใช้หัวเถิกมาทำครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
และอย่างคันนี้อุปกรณ์ส่วนควบภายนอกก็แน่นอนว่าเซ็ตคล้ายๆกัน
ก็คล้ายๆกันครับก็ต้องเตี้ยต้องเตี้ยเลยแล้วก็
ครับผม ฮะ
swing arm ก็ต้องยาว
ครับ
เพราะว่าข้อโซ่ใช้เยอะ
ฮะ
มันจะเป็นถ้ารถในสนามจอดออกมันโซ่ผมก็จะใช้ยาวเลย
ครับ
ไว้ออกตัวมันจะได้ไม่งัดรถอะแต่ถ้ามุดเป็นรถ
อ่า ครับผม
low อย่างเงี้ยผมลงสเตอร์เล็กก็ต้องย่นล้อเข้ามา
ครับ
เพราะว่าใส่สเตอร์เล็กเดี๋ยวมันไม่ไหว
อ๋อมันมีความแตกต่าง
แต่ถ้ารถจอดออกอะมันต้องใส่ข้อโซ่ยาวเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันบินเนี่ยพี่เวลาจอดออกใช่
ครับ ครับผมฮะแล้วตัวนี้มันมีสูตรสำเร็จไหมว่ามันจะต้องใช้โซ่กี่ข้ออะไรพวกนี้
มันก็มีนะครับมันไว้ไล่มันก็ไล่ของใครของมันว่าแล้วแต่ว่าคนขี่จะชอบพี่ต่อโซ่ข้อนึง
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็ ย่นโซ่อะไรเงี้ยมันก็สำคัญหมด
ฮะ
ใช่พี่
อืม อันนี้450ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไฮไลท์แต่จริงๆเนี่ยแหละที่กำลังจะถามถึงคือเวลานี้เวฟที่แข่งมีรุ่นอวตาร
ใช่มีอวตารด้วยใช่ อวตารนี่คือบล็อกแบบว่าเต็มที่เลย
ครับ
คือมีเท่าไหร่ใส่ไปเลยอะเวฟอะให้มันยึดหูเครื่องเวฟได้อย่างเงี้ยคุณจะ
ครับ ฮะ
CNC เอาไส้ในของอะไรมาใส่ ก็แล้วแต่นะเขาเรียกว่าอวตาร
แต่เรียกว่าเครื่องสร้างเลยก็ว่าได้
ใช่สร้างเลยแต่ให้มันอยู่ใน
อ่า
body เวฟเนี่ย
ครับผมแต่มาวางแล้วมันยังอยู่ใน body เวฟเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ก็คือสร้างคุณจะเอามีบางช่างเขาก็เอาแบบพวก รถสูตรอะไรเงี้ยเขาเหวี่ยงอะไรมีหลายเจ้าครับถ้า
ครับ ฮะ
CNC ขึ้นมาเพราะเดี๋ยวนี้มัน CNC ซะส่วนใหญ่
ครับ คือจริงๆตอนนี้ในสำนักของช่างบอมก็ทำรถเวฟอวตารไปเยอะเหมือนกันแต่ตอนนี้เพิ่งแข่งเสร็จรถอาจจะยังไม่สวยงาม
ใช่ เพิ่งเสร็จ ใช่ใช่ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวโอกาสหน้าพามาเจาะสูตรเรื่องเวฟอวตารของช่างบอมกันอีกที
ใช่ใช่ ประมาณ สักเดือนหน้าน่าจะสมบูรณ์เพราะตอนนี้กำลังทำ
อ่า
CNC เครื่องอยู่ตัวใหม่เครื่องตัวใหม่
ครับผม แล้วนอกจากที่ช่างบอมทำเวฟวิ่งทางตรงแล้วยังทำไปลงสนามวิบากด้วย
ใช่ใช่ครับเวฟวิบากเป็นรุ่นบางลมสุลต่านอะไรเงี้ย
ครับผม อ่า ก็คือเป็นรุ่นที่ตัวท็อปของรุ่นบางลม
ใช่ใช่ครับ
โครงสร้างอะไรพวกนี้เลย
ก็มีทำหลักเดิมด้วย
ครับ
หลักเดิมทำให้ลูกพี่ที่จันทร์ด้วยแล้วก็จะเป็น
ฮะ
ใน body สุลต่านก็เต็มที่
ครับ ฮะเพราะฉะนั้นเรียกว่าเวลานี้ถ้าการเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์เวฟช่างบอมก็ครบเครื่องสุดละ
ถ้าเวฟก็ได้ครับพอ
รถถนนได้รถทริปได้
ใช่
รถขี่เล่นได้รถแข่งทางเรียบทางตรง
ใช่เพราะช่วงนี้น่าจะเยอะช่วงรถเนี้ยเพราะว่ามันจะใกล้เทศกาลแบบปลายปีที่เขาไปภูทับเบิกน้ำไม่อาบกันอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
รถทริป
ครับ
เยอะมากเลยพี่ตอนนี้
อ่า แล้วตอนนี้
ทำไม่ทันเลย
จริงๆสามารถรับรถลูกค้าได้อยู่ไหมเพื่อนๆที่สนใจมาทำ
ต้องโทรมาถามเพราะว่ามันมีค้างงานค้างอยู่หลายเจ้าอยู่
อ่า ครับ อืมอืม
เพราะว่าถ้ามุดแบบว่าเรามีช่วงจังหวะโอกาสเงี้ยเราก็ทำให้ได้เพราะว่าส่วนมากผมอยากจะเคลียร์งานเก่าๆออกเยอะ
ครับ อ่าครับ
แต่โทรมาก็ได้แต่บางทีลูกค้าเดี๋ยวนี้ เขาเก่งในเรื่อง พวกประกอบบางทีเขาให้เราจัดชุดไปเขาไปเซตประกอบเองเยอะเดี๋ยวนี้พี่ไม่ต้องรอเราบางทีเรามีจัดอะไร
อ่า ครับอ่า
เป็นชุดๆให้เขาไป แบบเขาเรียกว่าชุดทากาวอย่างเงี้ยเราปาดหัวลูกหลบวาล์ววัดระยะวัดอัตราส่วนวัดกำลังอัดไป
ครับครับ ฮะ อ่า
เขาก็ไปประกอบเองได้
ครับอ่าใช่
ใช่แล้วเขามีอะไรก็โทรปรึกษาได้ส่วนมากอย่างนั้นเยอะตอนเนี้ยที่ร้านที่ผมจัดไปนะ
ครับผม อ๋อเพราะฉะนั้นลูกค้าต่างจังหวัดที่อาจจะไม่สะดวกเข้ามาหาช่างบอมที่นี่
ใช่หรือบางทีอยาก จะลองประกอบอยากจะแบบอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ก็โทรสั่งเป็นชุดทากาวหรือว่าชุดเซตระยะได้หมด
ครับ
แล้วแต่ว่าจะเอาอะไรเงี้ยเพราะว่าของผมมีหมดเลย
อ่า
มีอะไรทดแทนมีทุกอย่าง
ครับผม
ท่อเธอไอเสียมีทุกอย่างของเวฟเลยดีกว่าว่าง่าย
อ่า ในการปรับแต่งก็เดี๋ยวช่างบอมแนะนำได้
ๆใช่แนะนำได้ครับโทรมาเวลาไอ้นี่โทรมาว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนมากถ้าเราไอ้นี่เราก็จะวัดระยะไปให้หมด
นะครับ ครับผม อ่าครับผมก็จริงๆแล้วในช็อปช่างบอมเนี่ยยังมีรถที่น่าสนใจเยอะแยะเลยครับ
เยอะพามาถ่ายได้เรื่อยๆพี่
นะ นี่ช่างบอมเปิดโอกาสแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวโอกาสหน้าผมพาทุกคนมาดูในเรื่องของเวฟอวตารหรือโมเดลอื่นๆครับผมโอเค
ใช่ ช่วงนี้จะยุ่งเลย <laughs> ยังยุ่งหลายอย่างมาได้ประมาณนะมาโทรมาบอกเดี๋ยวผมไอ้นี่เกียมไว้ให้
ได้นะครับงั้นวันนี้รบกวนช่างบอมแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับช่างบอมครับ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ